สวัสดีครับ วันนี้บ่าวบ้านโนนสิพาไปลัดอันแม่เฒ่าครับพี่น้อง แม่เฒ่าไปหาหน่อไม้ไปเบิ่งดูว่าได้หลายบ่ครับ ไปเบิ่งครับสิไปพาไปจอบเบิ่งว่าแม่เฒ่าไปหาหน่อไม้สิได้หลายเติบบ่ เพราะว่า ฝนตก ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ มันอาจจะโป่งหลายอยู่ มาครับพี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับบ่าวบ้านโนนสิพาไป รถบ่าวบ้านโนนอาจจะรกแน่นะครับหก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  ไปครับ ไปเลยผมขับทางไป ครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ บ่าวบ้านโนนสิพาไปลัดแม่เฒ่าหาหน่อไม้ครับพี่น้อง กล้องอาจจะสั่นแน่นะครับพี่น้องเบิ่งทางรถ <laughs> ทางลูกรังขนาดเลยครับ โอ้โหครับนี่นะครับทางไป ให้ไปสวนบ่าวบ้านโนนครับพี่น้อง เอาพี่น้อง บ้านพี่น้องอีกอัน บ้านเขาหรือเปล่าครับ บ่าวบ้านโนนบ้านอะไรดิ ช่วงนี้คนกำลังบ้านเขาครับพี่น้อง ของ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่าวบ้านโนนนั่น บ้านเรียบร้อยแล้วครับบ่าวบ้านโนน ไปบ้านซอยแล้ว หน้าบ่าวบ้านโนนกับบ่ได้ไปบ้านดอกแม่พี่ไทยครับอยู่บ้าน อันนี้ทางไป วัดป่าบ้านนาคำนะครับ วัดป่านาคำครับ นี่นะพี่น้อง เวลาน้ำท่วมมิลีครับผีขึ้นมาหอดผีได้ทางนี่ท่วมทางหมดเลยนี่พี่น้องขึ้นเบิ้งเลย นะครับบ่าวบ้านโนนจะพาไป เบิ้ง น้องกุดทิง น้องกุดทิงกัน บ้านนาคำครับพี่น้องท่าเรือบ้านนาคำ จอกแหนหลายครับตะกี้บ่าวบ้านโนนก็ไปแกล้งเบ็ดอยู่ ไปแกล้งเบ็ดแกล้งเดือมครับบ่าวบ้านโนนมาแกล้งเดือม แกล้งปลาโดในบ่าวบ้านโนนบ่ทนครับ มันนานได้ บ่าวบ้านโนนยังบ่เซียนไปไหนแต่ว่าบ่าวบ้านโนนนั่นมาแกล้งกัน ปลากระสูบครับกระสูบกระสูบ นะครับเห็นบ่ผู้ มีแต่จอกแหนนะพี่น้อง มา จอกแหนครับ มาหอดแล้วครับบ่าวบ้านโนนมาหอดแล้วครับมาหอดหมองแล้ว วัดป่านะครับ วัดป่านาคำ เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนสิพายางไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศ น้องกุทิ้งครับ นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ อันนี้บรรยากาศหนองกุทิงครับ หนองกุทิงบ่าวบ้านโนนนะครับ บ้านนาคำ ซุ้มนี่เป็นน้ำหมดเลยครับเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ เป็นจอกแหนนี่เต็มไปหมดเลยครับ เห็นน้ำเลยนะครับนี่ น้ำเลิกพร้อมเลยครับนี่ ตั้งจอกแหนขึ้นครับ หลายครับ จอกแหน แทบสิบ่มีหม่องหากินเลยล่ะครับพี่น้อง ช่วงนี้เขตวัดป่านี่เป็นเขตอนุรักษ์ครับพี่น้อง เขตอนุรักษ์ป่า พันธุ์ป่า นกกระลายครับ นกเป็ดนี่เว้ย บ่ต้องเว้าถึงครับ แฮงแพร่ครับ เขาเจ้าบ่ให้ล่าครับ นกเป็ด นกเจ้าฟานบ่ นกเจ้า ภาษาอีสานนกเจ้านะครับ ไปครับ ไปเบิ่งแม่เฒ่าครับพี่น้อง เพิ่นได้บ่ อันนี้บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับ แล้วพี่น้อง ป่าหน่อไม้เห็นบ่ครับ ป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้นะครับพี่น้อง ลงไปเมิดแม่นเมิดนะครับ มันก็จะใส่ลอบตั้งครับ บ่าวบ้านโนนก็เฮ็ดเป็นนะครับ ลอบตั้งก็เลย แต่ว่าบ่าวบ้านโนนบ่มีเวลาไปใส่มองครับ เออ บ่แม่นไปใส่มองแล้วใส่ลอบซะดอก เพราะว่าบ่าวบ้านโนนเฮ็ดงานครับ บ่าวบ้านโนนเฮ็ดเป็นนะครับพี่น้อง เฮ็ดลอบตั้งไหมครับ บรรยากาศครับ ฮ้อนแดดแล้วพี่น้อง บ้านพี่น้องฮ้อนบ่ โอ้ บ่าวบ้านโนนนี่ฮ้อนอีหลี ยามสงกรานต์นี่สินะ มันฮ้อนแฮง ต้องเล่นน้ำคัก ม่วนพี่น้อง ย่างเมื่อยแล้ว ไกลเติบไหมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณจากใจบ่าวบ้านโนนนะครับพี่น้อง บ่าวบ้านโนนก็จะพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่นะครับ วิถีอีสานครับ บ่าวบ้านโนนจะถ่ายวิถีอีสานให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับ จังหวัดบึงกาฬเฮาครับ ถึงกักโตครับ แนวกินกับมื้ออื่นครับพี่น้อง <laughs> แนวกินมื้ออื่นดีเลย มันน้ำก็อุดมสมบูรณ์ครับ มีปลา มันบ่ ทั้งโคกทั้งหยังนี่ก็หน่อไม้ครับพี่น้อง แม่นหน่อไม้ มีแต่อึดแต่แนว บ่อึดแต่แนวกินครับพี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดีก็หากินนำปลาหน่อไม้หน่อไหลไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ พูดนะพี่เนี่ย โอ้ แม่เฒ่าย่างมาครับพี่น้อง นะครับ ทางพู้น ปลาอยู่ข้างพี่น้อง แม่เฒ่ากำลังย่างมาพุ่นบ่ ปลาครับ ไปเบิ่งเลย ไปลัดเบิ่งอันหน่อไม้ครับพี่น้อง แม่เฒ่ามาแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับวิธีอีสาน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ <laughs> แม่เฒ่ามากนะครับ มันได้หน่อไม้ป่ะ ไปรัดเบิ้งหน่อไม้น้ำแม่เฒ่าครับ เอาแม่หลอดเดี๋ยวสันแม่ หน่อไม้อหย่างแม่
ไม่กะซะ
หน่อไม้กระสะ แม่หลอดได้บ่สัน
อยู่บ่หลาย วังเด้อ โอ้ ฮอต
เดี๋ยวผมจะหิวดอก <laughs> โอ้หน่อหวายก็มีครับ หน่อหวายปลาบ่แม่
ไปนะ
หน่อหวายน้ำ
นอแง่ คนบุกกันเอิ้นนอแง่
คนหมู่การเอิ้นนอแง่
ไหวแง่
นะพี่น้อง
มาแล้วบรถ
หน่อไม้หน่อไม้ มีแต่นอสูงบ่นี่แม่นอสูงบ่นี่
นอสูงนอต่ำนอต่ำบ่หลาย พวกแม่กับเป้อีหลอดมันจังได้
บ่
นอต่ำมันน่ะ
นี่นอสูงครับ
นอสูงแล้วกูเอาง่าวนะ สั่งออกนะสั่งมานะ
นี่คันบ่ได้บ่ยายคัน
ใช่ให้กันเลยคันบ่ได้หลาย ปอกตักเฮ็ดน้ำไม่ส้มเพิ่นหั่น
โอ้เห็นหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวผมสิถือเอาตรงแม่นะ งามถึง เล่นไลฟ์บ่ เห็นไหม <laughs> ถ่ายคลิปได้นี่แม่ถ่ายคลิปได้นี่ <laughs> เอาทีก็ได้ โอ้มีแต่ผู้เด็ดอะไรตัวนี้
แค่เขาเสือถิ่นฮอด
ได้บ่ยาย
บ่ได้แต่ข้างแหละ
บ่
เรียบร้อย <laughs> เมื่อยหม่นเว้ย
ไม่มนบ่
กำแพงภูเขาเนาะ ที่มันต้นแค่เขาเสือ โอ้ยมันนี่
ไม่ต้อง ไปเท่าไปหาน้ำไม้ บ่าวบ้านโนนมาครับ ไม่เท่าครับ <laughs> มาไม่เท่า ย่างไปก่อนนะครับสองกระเปียครับพี่น้องเห็นปะ สองกระเปียครับ ครับ โอ้ หนักครับพี่น้อง น้องไม้นี่ หนัก หนักปลามันครับเห็นบ่ ปลาน้องไม้นี่พี่น้อง หนักพี่น้องหนักเนาะ หนัก น้องไม้น้องไม้ น้องไม้ครับ หนักมากครับ สองขางนี่หิวสองขางนี่พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งเปแล้วครับ เบิ่งกระเปแล้วหัดบามันนุ่นสีขาดแล้วเนี่ย <laughs> เอาพี่น้อง หนักหนักหนัก โอ้บรรยากาศธรรมชาตินี่ครับพี่น้อง สวยงามเลยดี น้องกูทิ้งบ้านเราครับ นี่ครับ ผือพี่น้อง ผือ ลำผือครับที่เขาจะไปตำศาสตร์ไปทำท่อเสือครับพี่น้อง เห็นบ่มืออื่นครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผือมาเอาเด้อ นะ ผู้ใดอยากได้ผือนะ นะครับพี่น้องมืออื่น เอาฟรีครับพี่น้องเอาฟรีผือนะทั้งหลาย ผู้ใดจะไปตำศาสตร์ขายมาเอาเลยพี่น้อง ผู้ใด อยากได้ผือเป็นไปตำศาสตร์ขายพี่น้อง มาเอาครับบ่แพงครับ เขาจะบ่แพงหรอกเขาจะให้อยากให้ออกครับบุตร หลายครับอีดีครับ หนักพร้อม โอ้มึงปลาทำไมพี่น้อง คันอยู่หนทางสีบนเรือครับพี่น้อง มันมีนอหรอกคนกิน <laughs> คนไปกินก่อน นะครับยางต่อ ยังมาหอดอยู่นี่วิธีล่อปลาครับพี่น้อง เวลาน้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงเขาก็ตัดเหาะลงนี่ครับนี่ ตัดงามใหม่ลงถิ่มไว้พี่น้อง ปลาที่เขามาสนนี่นะครับ นั่นเขาก็เอา ด่างมากักครับบ่ทันก็เอาแห กักก็ได้ครับพี่น้อง เขาก็ว่านไปนี่ วิธีดักปลาครับพี่น้อง ล่อปลาล่อปลามันเป็นดักปลา ล่อปลามาอยู่ครับ มันจะขึ้นว่าบ้าน เมื่อยครับพี่น้อง ธรรมศาสตร์วะครับพี่น้อง มึงนะข้างหลังบ้านมนุษย์สวนยางครับพี่นะเห็นปะข้างหลังบ้านมนุษย์นี่สวนยางเลยพี่น้อง สวนยาง ปลาหน่อไม้ก็ไรครับ สวนยางเขาเจ้าปลูกเขาแน่ครับพี่นะ เห็นบ้านมนุษย์ไหมครับ สองกระเป้ เดี๋ยวจะไปเทให้เบิ้งครับพี่น้องว่าได้หลายสำเนียงเดี๋ยวไปเทกล่องที่บ้านให้เบิ้งครับ งานหนักหนักหนัก ไม่หิวซอยนะครับ ไปบ้างก็ไม่หิวซอยมันนุ่นเลยเด้อ แดดก็ฮ้อน สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยโอ้โหสุดยอดมากอะ ยอดมาก เพชรนอนไม่สมครับพี่น้อง น้องใหม่ น้องใหม่เนี่ยเพชรนอนไม่สมครับ นอนไม่สมสุดยอดทีมงานครับพี่น้อง ทีมงานหาอยู่หากินบ่าวบ้านโนนครับ ทีมงาน เฮ็ดเพิ่งก็ได้บ่แม่ ได้ยินเสียงได้ดอกเดียวบ่
ได้สามสี่ดอกได้หลาย
โอ้ครับ
สามดอก
ครับผม โอ้ เฮ็ดตับควายบ่เนี่ย
เพิ่งตับควาย
เฮ็ดตับควาย ดอกใหญ่กันเนาะ
ดอกก็ใหญ่มัน อันนี้นะดอก
ดอกน้อยบ่
ได้ยินเสียงนกได้หั่น
โอ้
นกตัวนั้น ดอกกำลังงาม ยำปึดๆ เลยค่ะ
บักม่วงมันได้ใส่หั่นบักม่วง
ม่วงอยู่ตู้ขัน
บ่
กินแล้วแม่
เออ บ่ นี่ว่าเก็บมาแต่ป่าซั่นดอก ทีมงานหาหน่อไม้ครับ
งานนำ
แล้วเราจะค่อยไปเทไปเบิ่งที่บ้านครับพี่น้อง มาครับ ไปเบิ่งเลยอยู่บ้านครับ ว่าได้หลายบ่ ไป
น้ำอยู่เทิงรถของบักไอ้อยู่เทิงรถ อยู่น้ำรวย
สองกระเป้ครับ
เทิงรวยพุ่นเด้อ
สองแม่เฒ่า ไป
แม่เฒ่าหลายคน
บ้านครับ มาบ้าน ถึงบ้านแล้วครับ เบิ่งหน่อไม้ หึ ว่าจะเทหน่อไม้ก่อน หึ ไอเตอร์ มาครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ อันนี้กะเป้แรกครับ กะเป้แรก กะเป้แรก เทรวมกันเลยบอก เทรวมกันละ กะเป้ที่สอง โอ้ มีเห็ดครับ นี่ พี่น้อง หลายมาก หน่อหวายก็มีครับ หน่อหวายป่า โอเคครับพี่น้อง น้ำใหม่ เออ แม่ หน่อหวาย หน่อหวายป่า ขม ขม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ มื้อนี้ขอสวัสดีครับ